สวัสดีครับ วันนี้ Life in สามพัน นะครับ ก็ได้กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายเดือนเลยนะครับ พอดีผมมีติดภารกิจ แฟนผมไม่ค่อยสบายนะครับ ผมเลยต้องดูแลเขา ตอนนี้เขาหายดีแล้วนะครับ ผมถึงได้มีโอกาสกลับมาทำ YouTube ช่อง Life in สามพัน ใหม่นะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมที่ subscribe ช่องผมอยู่นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องดูดความชื้นนะครับ ยี่ห้อ new widetech นะครับ รุ่น สิบแปด ลิตรนะครับ มีทั้งหมด สาม ขนาด สิบสอง ลิตร สิบแปด ลิตร และ สามสิบ ลิตรนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำรุ่น สิบแปด ลิตรนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขออธิบายความชื้นสัมผัสก่อนนะครับ ความชื้นสัมผัสสำหรับมนุษย์เราเนี่ยควรอยู่ระหว่าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าให้ดีมากๆเนี่ยควรอยู่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความชื้นสัมผัสเนี่ย ถ้าเกิดเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเป็นปอดชื้นได้นะครับ เป็นโรคภูมิแพ้ได้ เป็นโรคทางเดินหายใจได้ และถ้าเกิดความชื้นไปถึงระดับ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็จะทำให้ห้องของเรานะครับ เฟอร์นิเจอร์เนี่ยเป็นเชื้อรา พวกไม้เนี่ยก็จะบวม เพราะมีความชื้นอยู่นะครับ โดยเราจะสังเกตอย่างนี้นะครับ เมื่อเวลาที่ฝนใกล้จะตกเนี่ยนะครับ ความชื้นสัมผัสก็จะเยอะ ก็หมายถึงมีไอน้ำอยู่ในอากาศเรามาก ในระดับถึง แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกชื้นนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ ความชื้นสัมผัสต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยแห้งนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เกิดเป็นโรคผิวหนัง มีอาการคันนะครับ ซึ่งผมสังเกตจากบ้านของผมนะครับ ห้องนอนผมเนี่ยทำไมมัน หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ตลอดนะครับ ความชื้นสัมผัสทำให้ผมมีปัญหาเป็นโรคภูมิแพ้นะครับ ผมเป็นไซนัสไปรักษาทีเป็นแสนๆผ่าตัดไปแล้ว สาม ครั้งแล้วนะครับ เรามาแนะนำเครื่องดูดความชื้นกันเลยนะครับ เป็นของยี่ห้อ new widetech นะครับ ซึ่งเป็นของ Xiaomi ทำให้เราสามารถใช้แอปของ Xiaomi ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถสั่งงานเปิดปิด ปรับอุณหภูมิทั้งหมดได้ โดยสั่งจาก Mi Home App นะครับ โดยเราจะอยู่ที่ไหนของโลกนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเราแกะเครื่องอันนี้ออกมาแล้วนะครับ เขาก็จะมีคู่มือมาให้เราหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็จะมีสายยางสำหรับเอาไว้ดูดน้ำออกนะครับ แล้วก็จะมี ถังนะครับสำหรับเอาไว้เก็บน้ำนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อดูดความชื้นไปแล้วนะครับ มันก็จะดูดเข้ามาใส่ในถังนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการเก็บไว้ในถังนี้นะครับ เราก็สามารถใช้ท่อนี้นะครับ ต่อที่ด้านหลังของเครื่องนะครับ แล้วก็หาถังน้ำขนาดใหญ่ของ เอาไว้ดูดลงไปที่ถังน้ำของเราได้นะครับ เมื่อเราเสียบปลั๊กเครื่องแล้วนะครับ ก็จะมีปุ่มสีแดงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการเปิดเครื่องนะครับ ให้เรากดปุ่มนี้นะครับ เครื่องก็จะทำงานแล้วนะครับ สัญลักษณ์นี้นะครับก็คือ Wi-Fi สำหรับเอาไว้ต่อกับ Mi Home App นะครับ เอาไว้สั่งงานผ่านมือถือนะครับ ส่วนรูปนี้ก็คือถังน้ำนะครับ ถ้าถังน้ำเต็มก็จะมีไฟโชว์ขึ้นมานะครับ เราสามารถปรับความชื้นได้สามระดับนะครับ โดยการกดปุ่มนี้นะครับ ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือจะให้มันทำงานแบบออโต้นะครับ ก็ให้กดอีกทีมาที่ปุ่มนี้นะครับ ส่วนพัดลมนะครับ เราสามารถปรับได้โดยการกดปุ่มนี้นะครับ นี่คือพัดลมระดับเบา นี่คือระดับกลางนะครับ กดอีกทีก็จะเป็นเป็นพัดลมระดับแรงนะครับ ถ้าเรากดปุ่มสองปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ ก็จะเป็นการล็อกเครื่องนะครับ ป้องกันไม่ให้เด็กเอามาเล่นนะครับ เราจะไม่สามารถกดปุ่มอะไรได้เลยนะครับ เครื่องนี้มีหูหิ้วนะครับ ให้เรากดปุ่มนี้ เครื่องก็จะเป็นหูหิ้วให้เราเอาไว้ยกแล้วนะครับ เมื่อเราต้องการกดปุ่มล็อกออกนะครับ ให้เรากดปุ่มนี้พร้อมกันสองทีเหมือนเดิมนะครับ เครื่องก็จะสามารถกดปุ่มได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการปิดเครื่องให้เรากดปุ่มนี้นะครับ เครื่องก็จะหยุดทำงานนะครับ เครื่องดูดความชื้นนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเอาถังออกขณะที่เครื่องกำลังทำงานอยู่นะครับ เครื่องก็จะหยุดการทำงานเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอากลับเข้าไปใหม่นะครับ เครื่องก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ และถ้าเกิดถังน้ำเต็มนะครับ เครื่องก็จะหยุดทำงานโดยทันทีเลยนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเอาถังน้ำไปเทน้ำทิ้งออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ คราวนี้เรามาดูข้อสังเกตของเครื่องตัวนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เครื่องค่อนข้างมีเสียงดัง แม้ว่าเราจะเปิดพัดลมในระดับที่เบาที่สุดแล้ว ข้อที่สองนะครับ ถังน้ำมีขนาดเล็กเกินไป ผมเอามาลองใช้ที่ห้องนอนผมนะครับ ถังน้ำก็เต็มก่อนที่จะถึงเช้านะครับ ข้อที่สามนะครับ เมนูเป็นภาษาจีนนะครับ ที่ด้านบนเครื่อง แต่เราสามารถควบคุมผ่านมีแอป โดยใช้มือถือของเราได้นะครับ ซึ่งมันก็จะบอกหมดทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งความชื้นอุณหภูมิ พัดลมความแรง ระดับความชื้นสัมผัสที่เราต้องการนะครับ มีตั้งเวลาเปิดปิด และสามารถใช้ร่วมกับเครื่องอื่นๆของระบบเสี่ยวมี่ได้ ให้เราตั้งเป็น automatic ได้ครับ ข้อที่สี่ ใน Mi Home App นะครับ เครื่องนี้จะไม่มีปุ่มบอกสถานะว่าเปิดหรือปิดอยู่นะครับ เราจำเป็นต้องกดไอคอนของเครื่องนี้เข้าไปดูนะครับ ว่ามันเปิดหรือปิดอยู่นะครับ ข้อที่ห้านะครับปลั๊กเป็นแบบจีนนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีหัวแปลงปลั๊กก่อนนะครับ เพื่อที่จะเสียบที่ปลั๊กไฟบ้านเราได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้ผมก็ได้มารีวิวเจ้าเครื่องดูดความชื้นนะครับ ยี่ห้อ New widetech นะครับ เป็นของ Xiaomi นะครับ ราคาประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ